ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 30 กันยายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงไฟเขียวให้กับมาเลเซียกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ได้แล้วนะไอ้หนู เมื่องานนี้ไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายชาวดัชจะกลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พลาดการย้ายทีมก่อนตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลงมาเลเซียเป็นอีกหนึ่งในผู้เล่นส่วนเกินที่แมนยูต้องการจะโละออกจากทางทีมช่วงในฤดูกาล 2025 ร่วมกับทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ด อาเรอันโด กานาโช จาดอน ซานโช และก็แอนโทนีโดยทั้ง 4 คนนั้นย้ายไปหมดแล้วนะฮะยกเว้นมาเลเซียเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นหลังจากที่ข้อตกลงในการยืมตัวกับเอลเช่ล่มลงทำให้ทางด้านของฝั่งทางแบ็กซ้ายในวัย 26 ปีรายนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนและก็ถูกส่งลงไปฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีเป็นการชั่วคราวสำนักงานข่าว PA รายงานข่าวบอกว่ามาเลเซียจะได้รับโอกาสในการกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่กันอีกครั้งโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าววงในระบุเลยนะว่าเป็นแผนการของสโมสรที่วางเอาไว้ก่อนหน้านี้เพิ่มเติมแล้วไม่ใช่เหตุผลเพราะว่าการบาดเจ็บของผู้เล่นคนอื่นๆหรือว่าฟอร์มการเล่นของทีมในปัจจุบันนอกจากนี้แล้วยังเป็นการ รองรับการย้ายทีมช่วงตลาดซื้อขายรอบต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยซึ่งมาเลเซียก็เป็นหนึ่งในการเสริมทัพที่ล้มเหลวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงเวลาของเอริก เทนฮากที่คว้าตัวมาจากทางด้านของเฟเยนูร์ดเป็นรายแรกและก็เคยเป็นตัวหลักในฤดูกาล 2022 แต่ว่าเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บจนต้องพักยาวทั้งฤดูกาล 2023 ทำให้อนาคตดับวูบในครั้งนี้ลงทันทีเลยนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะผีไฟเขียวให้มาเลเซียกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเดโก้ยันบาร์เซโลนายืมแรชฟอร์ดเฉยๆไม่ได้มีบังคับซื้อขาดนะเมื่องานนี้บาร์เซโลนายังคงไม่ตัดสินใจในเรื่องการซื้อขาดมาคัส แรชฟอร์ดหรือไม่ในช่วงเวลานี้ขณะเดียวกันเองก็ยืนยันว่าไม่มีค่าปรับหากว่าไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าวในครั้งนี้โดยเดโก้ผู้ในการฟุตบอลของบาร์เซโลนายืนยันการเซ็นสัญญายืมตัวแรชฟอร์ดจากแมนยูเป็นเพียงแค่ข้อตกลงยืมตัวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นไม่ได้มีข้อบังคับในการซื้อขาดและก็ไม่ได้มีค่าปรับจำนวน 5 ล้านยูโรหากตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาถาวรในช่วงราคา 30 ล้านยูโรในครั้งนี้ โดยเขาอยู่ในสัญญายืมตัวแบบธรรมดานะไม่ได้มีการปรับใดๆเลยและถ้าเราต้องการเขาจริงเราก็มีเงื่อนไขในการซื้อขาดอยู่แล้วมันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงการตัดสินใจสำหรับฤดูกาลหน้าแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรานั้นมีความสุขกับเขาสิ่งที่เราคิดว่าเขาจะนำมาให้กับเราเขาก็จะนำมาเขาพิสูจน์การเล่นระดับสูงในครั้งนี้ได้แจ้งเกิดได้เร็วด้วยและก็มีฤดูกาลที่ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้จากนั้นก็มีช่วงเวลาที่การบริหารจัดการซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเป็นการเปลี่ยนโค้ชและบางทีเขาอาจจะต้องเจอกับปัญหาร่วมอยู่ด้วยเพราะที่นั่นมีการเรียกร้องจากเขามากจนเกินไป แรชฟอร์ดลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปแล้วมากถึง 8 เกม ยิงไป 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์โดย 2 ประตูที่ทำได้เกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บุกไปชนะนิวคาสเซิล 2-1 ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้เนี่ยผมเรียกว่าแรชฟอร์ดนั้นเริ่มฟอร์มกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่ากลับมาที่แมนยูนั้นจะเจ๋งอย่างที่อยู่ที่บาร์เซโลนาหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยอย่างโหดนะฮะ เมื่อแมนยูส่อแววจะตั้งโต๊ะในการคุยกับกุนซือรายนี้ เพื่อจะมาแทนที่โรเบนอาโมริมนะ เมื่อแมนยูตกข่าวว่าอยากจะได้ตัวโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของบ้านผลบอลคริสตัลพาเลซเข้ามารับงานคุมทีมลุยตารางบอลแทนที่โรเบนอาโมริมที่เรียกว่าไม่สามารถจะสร้างผลบอลที่ดีออกมาได้เสียสักที จากการรายงานของ Manchester Evening News .co โดยในฤดูกาลนี้อาการของแมนยูยังคงไม่ดีขึ้นฮะ หลังที่ผ่านการลุยผลบอลสดมาแล้วมากถึง 6 นัด ยังคงมีเพียงแค่ 7 แต้มกองอยู่อันดับที่ 14 กันอีกครั้งส่งผลให้เริ่มมีกระแสบอกว่าบริเวณอาโมริมอาจจะไม่รอดแล้วนะในเร็วๆนี้ถ้าว่าบอร์ดบริหารยังออกมาแก้ต่างนะฮะเรื่องนี้เรียกว่าหนุนหลังริมเสมอนะจ๊ะ โดยการรายงานข่าวที่ออกมาระบุเลยนะว่าแมนยูสนใจที่จะคุยกับทางของโอลิเวอร์กราชเนอร์ที่กำลังไปได้สวยกับพาเลซให้เข้ามารับไม้ต่อจากริมซะหน่อย ซึ่งว่ากันว่ากุนซือชาวออสเตรียก็พร้อมที่จะเก็บกระเป๋าโยกบั้นท้ายมารับงานที่แมนเชสเตอร์แบบว่าไม่รีบรอหากมีการติดต่อเข้ามาจริงทั้งนี้โอลิเวอร์กลาสเนอร์ใช้เวลาในการสร้างพาเลซของเขาแบบที่ไม่นานนะฮะไม่ว่าจะเป็นการได้มีการซื้อใครเข้ามามากมายแต่ก็สามารถนำทีมเป็นแชมป์ FA Cup กับ Charity Shield ได้สำเร็จแถมผลงานล่าสุดยังโค่นลิเวอร์พูลลงได้อีกด้วยและตอนนี้ดีเกิลเองก็เป็นทีมเดียวที่ในลีกที่ยังคงไม่แพ้ใครนะ เป็นว่างานนี้ไม่รู้ว่าจะขายหมดทุกอย่างหรือเปล่านะฮะขายยังกระทั่งกุนซือที่จะมาแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูนำโด่งเลยนะสถิติโอกาสยิงของพรีเมียร์ลีก6นัดแรกแซงซิตี้และก็หงส์ซะอีก โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะครองอันดับ1ทีมที่มีโอกาสในการทำประตูมากสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังผ่านไปเพียงแค่6นัดแต่ว่าสร้างสถิติในการยิงมากถึง69 ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เพียงแค่7ลูกโดยมีแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลไล่จี้มาขณะที่อาร์เซนอลรั้งอันดับที่4แมนยูยังนำสถิติทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีโอกาสยิงมากที่สุดนะฮะหลังทำไปแล้วมากถึง69 ครั้งจากทั้งหมด6เกมด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลรั้งอันดับ2ร่วม ส่วนอาร์เซนอลอยู่ที่ 4 โดยแมนยูเรียกว่าเป็นทีมที่มีโอกาสในการยิงคู่แข่งจำนวนครั้งมากที่สุดในครั้งนี้แซงหน้าพวกบิ๊กทิกซิกเลยนะฮะถึง 69 ครั้ง หลังจากพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้วมากถึง 6 นัด อย่างไรก็ตามลูกทีมของโรเบน อาโมริมเปลี่ยนให้เป็นประตูได้เพียงแค่ 7 ลูกเท่านั้น ซึ่งขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลตามมาเป็นอันดับที่ 2 ร่วมโดยมีโอกาสยิง 62 ครั้งเท่ากัน ส่วนอาร์เซนอลหลังอันดับที่ 4 มีโอกาสยิง 58 ครั้งเท่านั้น โดย 10 อันดับทีมที่มีโอกาสยิงมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก 6 นัดแรกนะฮะ อันดับ 1 เป็นแมนยู 69 ครั้ง อันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ 62 ครั้ง อันดับ 3 เป็นลิเวอร์พูล 62 ครั้ง อันดับ 4 เป็นอาร์เซนอล 58 ครั้ง อันดับ 5 เป็นคริสตัลพาเลซ 56 ครั้ง อันดับ 6 เป็นสเปอร์ 55 ครั้ง อันดับ 7 เป็นบรอนมัธ 54 ครั้ง อันดับ 8 เป็นไบรตัน 52 ครั้ง อันดับ 9 เป็นของฟอเรสต์ 51 ครั้ง และอันดับที่ 10 เป็นของเวสต์แฮม 49 ครั้งในครั้งนี้ ก็ถือว่ามีสถิติที่ดีอยู่พอสมควรนะฮะ เพื่อที่จะให้แมนยูนั้นลุยกันต่อไป แสดงว่านี่ยังเป็นเครื่องยืนยันว่ารูเบน อัมโมริมนั้นที่มีเซอร์จิม แรดคลิฟหนุนหลังอยู่นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเสี่ยหมูเจ็บปวดที่ลูกเองก็ไม่เคยสัมผัสความสำเร็จกับผีสักที เมื่อเวน รูนี่ตำนานแมนยูยอมรับว่ารู้สึกเจ็บปวดที่ลูกๆของเขาไม่เคยได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของสโมสรในช่วงที่เติบโตขึ้นมาในครั้งนี้ โดยเสี่ยหมูเองก็คว้าแชมป์ทุกรายการระหว่างค้าแข้งกับทางของปีศาจแดงรวมไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย อย่างไรก็ตามนะฮะมาตรฐานของยูไนเต็ดนั้นตกลงเป็นอย่างมากในปัจจุบันทำให้บรูนี่ออกมายอมรับว่าเขาจดจำสโมสรไม่ได้อีกต่อไปแล้วในเวลานี้ว่าเคยเป็นยังไง ระหว่างออกมาพูดคุยในรายการเวนบรูนี่โชว์เขาบอกว่าควรจะนำผู้เล่นที่มีคาแรคเตอร์ยิ่งใหญ่อย่างรอยคีนและก็พอลสโคลงไปในห้องแต่งตัวเพื่อแสดงให้เห็นว่าสโมสรมีความหมายอย่างไรส่งรอยคีนไปกองกลางห้องแต่งตัวดีไหมหรือว่าใส่พอลสโคลงไปกองกลางห้องแต่งตัวด้วยเมื่อถูกถามว่าเขาจะเข้าไปร่วมหรือไม่รูนี่ตอบว่าผมจะตรงเข้าไปที่นั่นเช่นกันอย่างไรก็ดีที่สิ่งที่รูนี่อยากจะให้เกิดมากที่สุดก็คือการให้ลูกๆของเขาเห็นความสำเร็จของสโมสรโดยไคชลูกคนโตอายุ 15 ปีเป็นนักเตะเยาวชนของทีมขณะที่เครวัย 12 ปีก็อยู่ในทีมเยาวชนเช่นกันผมไม่เคยเติบโตขึ้นมาฐานะที่เป็นแฟนแมนยูผมโตมาได้เป็นแฟนบอลเอฟเวอร์ตันแต่ผมใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับสโมสรครอบครัวของผมลูกชายของผมตอนที่อยู่กับสโมสรผมมีส่วนร่วมกับสโมสรมามากกว่า 20 ปีและสิ่งที่พวกเรากำลังเห็นนั้นมันเจ็บปวดมีแค่ลูกคนโตของผมที่เคยเห็นแมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีกลูกๆของผมไม่รู้นะว่าความสำเร็จของแมนยูนั้นเป็นอย่างไรผมอยากจะให้พวกเขาได้เห็นสิ่งเหล่านั้นอีกครั้ง วัฒนธรรมสโมสรมันหายไปแล้วผมเห็นได้ทุกวันผมได้เห็นพนักงานตกงานผู้คนไม่มีงานทำผมมีลูกอยู่2คนที่อยู่กับทีมเยาวชนและในสโมสร ผมหวังจริงๆนะว่านั่นจะเป็นเรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ในเวลานี้สิ่งที่ผมกำลังเห็นในสโมสรนั้นไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้อย่างที่รู้กันหรอกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ